สำนักงานกำกับดูแลการเงินแห่งชาติ ที่เรียกกันว่า National Financial Regulatory Administration นะครับหรือ NFRA ของจีนเนี่ยนะฮะเขาส่งเอกสารหนังสือเวียนไปที่ธนาคาร ทั้งธนาคารเชิงกำกับนโยบาย แปลอีกก็คือธนาคารกลางจีนนั่นแหละครับหรือว่าแบงก์ชาติจีน ธนาคารรัฐวิสาหกิจของจีน ธนาคารกึ่งรัฐวิสาหกิจของจีน ธนาคารพาณิชย์ของจีน สถาบันการเงินประเภทอื่น ๆ ของจีนนะครับหมดเลยนะฮะไม่มีอะไรได้รับยกเว้นเลยนะฮะเพิ่มความเข้มงวดในการติดตามความเสี่ยงของเงินกู้ที่ปล่อยให้กับประเทศเวเนซุเอลา ร่วมคุยกับบัญชาโดย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ยมาจากทางด้านของสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลกของอเมริกา ก็คือสำนักข่าวบลูมเบิร์กซึ่งสื่อนี้นะครับดังมากเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนเนี่ยนะฮะเขาบอกงี้ครับว่าสำนักงานกำกับดูแลการเงินแห่งชาติ ที่เรียกกันว่า National Financial Regulatory Administration นะครับหรือ NFRA ของจีนเนี่ยนะฮะเขาส่งเอกสารหนังสือเวียนไปที่ธนาคาร ทั้งธนาคารเชิงกำกับนโยบาย แปลอีกก็คือธนาคารกลางจีนนั่นแหละครับหรือว่าแบงก์ชาติจีน ธนาคารรัฐวิสาหกิจของจีน ธนาคารกึ่งรัฐวิสาหกิจของจีน ธนาคารพาณิชย์ของจีน สถาบันการเงินประเภทอื่น ๆ ของจีนนะครับหมดเลยนะฮะไม่มีอะไรได้รับยกเว้นเลยนะฮะเอกสารหนังสือเวียนที่ส่งไปเนี่ยนะครับ หลักๆเลยนะฮะให้สถาบันการเงินที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ เพิ่มความเข้มงวดในการติดตามความเสี่ยงของเงินกู้ที่ปล่อยให้กับประเทศเวเนซุเอลา คิดดูสิครับ เราไม่เคยเห็นความเคลื่อนไหว หรือว่าท่าทีที่รู้สึกเป็นกังวลมากมายขนาดนี้ของจีนที่เป็นมังกรเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลก หรือเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย เหมือนอย่างครั้งนี้เลยนะฮะ ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการมีสงครามทางการค้าก็ดีจนกระทั่งมาถึงสงครามภาษีก็ดี การมีเกี่ยวกับเรื่องของการแผ่อำนาจอิทธิพลทางการเมืองระหว่างประเทศ ระหว่างค่ายโลกตะวันตกคืออเมริกา ในขณะที่ค่ายเอเชียนำโดยจีนเนี่ยนะฮะเราเห็นได้ชัดว่าจีนเนี่ยพยายามแผ่ขยายเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของตัวเองในโซนฝั่งแผ่นดินเอเชียที่เชื่อมต่อไปทั้งตะวันออกกลาง เชื่อมต่อมาถึงตรงบริเวณของเอเชียใต้ เชื่อมต่อลงไปถึงบริเวณที่เรียกว่าแอฟริกาใต้ และเชื่อมข้ามทะเลไปถึงบริเวณละตินอเมริกา และก็แคริบเบียน และในขณะส่วนก็มาทางอาเซียน การเชื่อมต่อตรงนั้นเขาก็ใช้นะวิธีคิดในการสร้างนโยบายเศรษฐกิจที่เรียกว่า One Belt One Road เข็มขัดเส้นเดียวเชื่อมหมดเลยประมาณนี้ และการเชื่อมของเขาคืออะไรครับ ในเมื่อจีนเงินเยอะทุนสำรองก็เยอะอัพปล่อยกู้เข้าไป ในแต่ละประเทศที่พัฒนาน้อยกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาทั้งหมดเนี่ยเพื่อเป็นเจ้าของโปรเจกต์ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆขึ้นมา โดยใช้เงินทั้งเงินต้นและดอกกู้ของจีน มาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าทศวรรษแล้วครับ นะบางประเทศปล่อยไปก็เกิดเห็นผลนะครับเห็นดอกออกผลนะก็มีท่าเรือจีนนู่นนี่นั่น นั่นคือการนำเอาเงินนำหน้าเรื่องของเศรษฐกิจสร้างโครงสร้างพื้นฐาน แต่ที่อยู่ภายหลังคือการแผ่ขยายอำนาจทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศ รวมไปถึงอำนาจด้านความมั่นคง ความปลอดภัย และก็เรื่องของการทหารของจีนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง อันนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้ครับว่าเป็นเรื่องอย่างนี้ถูกไหมฮะแต่เรื่องนี้กลายเป็นสิ่งที่แม้แต่ทางการจีนก็กังวลละเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจกดปุ่มเปิดปฏิบัติการที่ว่า Operation Absolute Resolve โดยหน่วย Delta Force เจาะเข้าไปที่เวเนซุเอลาและทำให้เกิดการนะฮะทั้งโค่นล้ม การปกครอง ของประธานาธิบดีเวเนซุเอลาซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ศาลในแมนฮัตตันที่นิวยอร์กพร้อมภรรยา จับตัวออกมาอีกต่างหากจับไปขึ้นศาลที่อเมริกาต่างหากนะครับเสร็จแล้วเป็นไงฮะก็ศาลสูงของเวเนซุเอลาก็แต่งตั้งให้รองประธานาธิบดีหญิงขึ้นเป็นรักษาการประธานาธิบดีอย่างมีอำนาจเต็มตัว เสร็จแล้วก็เป็นยังไงฮะอเมริกาก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านทุกอย่างในเวเนซุเอลาและในที่สุดก็ปรากฏว่าผู้นำสูงสุดของเวเนซุเอลาซึ่งเป็นผู้หญิงรักษาการขณะนี้ก็มีท่าทีที่ประนีประนอมชัดเจนเลย และเชื้อเชิญอีกต่างหากเขาใช้คำว่า invite เลยนะฮะให้อเมริการ่วมพัฒนากับเวเนซุเอลาเห็นไหมฮะอย่างสินทรัพย์ สินเชื่อที่จีนปล่อยเข้าไปในกลุ่มประเทศพวกนี้ และบังเอิญว่ามาเจอตัวอย่างแรกคือเวเนซุเอลาจะทำให้การเก็บหนี้ยืมสินเนี่ยยากมากขึ้นแล้วครับและมันจะไม่ใช่จบแค่นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่สถาบันการเงินมีหนี้เสียที่เกิดขึ้นในการกู้ระหว่างประเทศและเป็นจำนวนมากด้วยและตามเก็บไม่ได้ด้วยอีกนะฮะและดูกรณีนี้จะเป็นเรื่องของการประลองกำลัง อิทธิพลทางการเมืองระดับใหญ่ของพี่เบิ้มระดับโลกเลย คือพญาอินทรีกับมังกร ยิ่งทำให้ความเสี่ยงที่จะได้เงินคืนเนี่ยยากมากยิ่งขึ้น และนาทีนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวอย่างของเวเนซุเอลาจะกลายเป็นตัวอย่างหรือ sample สำหรับอเมริกาจะเดินหน้ากับประเทศไหนต่อ เพราะว่าเขาส่งสัญญาแล้วนะฮะประเทศไหนที่จะเป็นเป้าต่อไป ถ้ายังไม่ลดเกี่ยวกับเรื่องของการ สมคบ สมรู้ร่วมคิดในการทำให้เกิดเรื่องของยาเสพติดเข้าไปในอเมริกานี่เป็นอันนี้คือเป็นเหตุผลที่เขามองว่าเขาใช้เหตุผลในการเข้าไปทำลาย แต่ถ้าเหตุผลจะซ่อนหลังอยู่ตรงนั้น เช่นจะไปเอาน้ำมันจะไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องดูพฤติกรรมของอเมริกากันต่อไปนะครับ ดังนั้นการส่งเอกสารตรงนี้ไปเตือนธนาคารทั้งหมดที่อยู่ในจีนทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากๆนะครับศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ซานดิเอโกนะครับของรัฐแคลิฟอร์เนียวิกเตอร์ซีเนี่ยนะครับบอกเลยนะฮะว่า กรณีอย่างที่อเมริกาบุกเวเนซุเอลาซึ่งทำสำเร็จไปแล้ว และกำลังเกิดการเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองการปกครองการเมืองภายในเวเนซุเอลาเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้เจ้าหนี้ต่างๆ ที่เขาไปลงทุนในประเทศที่แบบนี้เจอทั้งเรื่องถูกคว่ำบาตรจากยักษ์ใหญ่ของโลกตะวันตกเจอทั้งเรื่องพัฒนาน้อยพัฒนาต่ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะส่งผลให้เจ้าหนี้จะไม่ได้รับเงินคืน เพราะสินทรัพย์ทั้งหมดก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะถูกคว่ำบาตรก็ดี แล้วก็อเมริกาเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการออกมาตรการในการจำกัดการคืนสินทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับบรรดาเจ้าหนี้ยุ่งแล้วครับทีนี้จีนยุ่งไม่งั้นไม่ออกเอกสารเนี่ยส่งให้กับบรรดาสารพัดธนาคารทุกประเภทของสถาบันการเงินในจีนทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันเห็นไหมจีนเนี่ย เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่นะ ให้กับเวเนซุเอลาตั้งแต่ปี 2550 แล้วท่านผู้ชมคิดดูตอนนี้เท่าไหร่ 2568 เลี้ยงเงินกู้กันอยู่ตรงนี้นะครับและเริ่มตั้งแต่การจัดสรรโครงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทางสะพานนะครับ เดือนสมัยอดีตประธานาธิบดีฮูโกชาเวสนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับก็มีการชี้แจงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าปักกิ่งปล่อยเงินกู้หรือว่าหมายถึงรัฐบาลของจีนเนี่ยครับปล่อยเงินกู้แบบผูกกับน้ำมันของธนาคารรัฐรวมกันทั้งหมดถึง 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในปี 2558 โอ้โห เนี่ยแม้แต่หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของ Natixis เนี่ยนะครับอลิเซียกาเซียเนี่ยนะฮะยังบอกเลยนะครับว่าจีนเนี่ยเข้าไปลงทุนในเวเนซุเอลาเนี่ยมีทั้งเงินสดแล้วก็ในแง่ของการถือหุ้นในประเทศเวเนซุเอลาเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆพอเจอเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้นาทีนี้รัฐบาลจีนจึงเป็นกังวลนะครับว่าในที่สุดเนี่ยมันจะเป็นผลกระทบลูกโซ่ chain reaction มาถึงสถานการณ์เศรษฐกิจภายในของจีนซึ่งอย่าลืมนะครับว่าจีนปัจจุบันมีปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจที่เรื้อรังโดยเฉพาะวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เรื้อรังและฟื้นยังไม่ได้เลยและมีแต่จะใช้เวลานานมากขึ้นสภาพคล่องภายในจีนเองก็ตึงตัวสภาพของการใช้จ่ายในจีนเองก็มีปัญหานะครับรวมถึงหนี้เสียของธนาคารในจีนและการเบี้ยวหนี้ในธนาคารในจีนผมเคยทำคลิปนี้แล้วไปดูได้ใน BTimes ใช่ไหมครับสูงสุดเท่าไหร่ในรอบปีเท่าไหร่ สิ่งที่เขากำลังกังวลตรงนี้คือแม้แต่เงินที่ไปลงทุนต่างประเทศของจีนกำลังจะมีปัญหาสะท้อนกลับมาถึงระบบการเงินในจีนหรือไม่เรื่องนี้น่าจับตามองกันต่อนะครับเรียกได้ว่า บุกที่นู่นสะเทือนถึงฝั่งนี้นะครับบุกที่ละตินอเมริกาสะเทือนมาถึงเอเชียอย่างที่นี่หลายคนนึกไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับ